อ้าวสวัสดีพี่น้องวันนี้สองเธสะโลนิกาบทที่สองนะครับ โอเค บทที่หนึ่งเนี่ยก็พูดถึงเรื่องอะไรนะ ก็คือว่าให้เราใช้ชีวิตให้สมกับที่พระเจ้าเรียกมาใช่พระเจ้าเรียกเรามาด้วยอะไรข่าวดีเลือดของพระเยซูก็ล้างบาปเราเพราะฉะนั้นเราควรจะอยู่ยังไงอยู่ให้สมกับที่พระเจ้าเรียกมาใช่ไม่ใช่เหมือนกับคนในโลกนี้แต่เป็นแสงสว่างเป็นเกลือที่มีรสเค็มที่ทำให้ทำไมโลกนี้เห็นถึงพระคุณของพระเจ้าเด่นชัดขึ้นในตัวเราเข้าใจไหมเราก็จะ แน่นอนเราจะได้พักผ่อนอย่างแท้จริงในพระเยซูคริสต์ซึ่งเดี๋ยวนี้เราก็อยู่ในพระเยซูคริสต์แล้วแต่การพักผ่อนนี้จะเกิดขึ้นอย่างถาวรตอนที่ทำไม เราจากโลกนี้ไปและไปอยู่กับพระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์นั่นเป็นการพักผ่อนที่พระองค์หมายถึงสบาโตที่แท้จริงโอเค สิ่งที่ สิ่งชั่วร้ายจะเกิดขึ้นยังไงในบทที่สองเนี่ยนะครับ ตอนนี้พี่น้องทั้งหลายเราจะพูดถึงเรื่องที่พระเยซูคริสต์จะกลับมาแล้วนะจะพูดถึงวันที่พระเยซูคริสต์จะกลับมาบนเมฆอ่ะ ที่หลายคนเข้าใจผิดเยอะมากในเรื่องนี้ว่าการกลับมาบนเมฆก็คือวันสุดท้ายของโลกนี้ไม่ใช่ครับการกลับมาบนเมฆอยู่ในมัทธิวบทที่ยี่สิบสี่ และการที่พระองค์จะไปพิพากษาโลกนี้ตอนพระองค์กลับมาอีกครั้งหนึ่งบนม้าขาวนั่นนะครับ จะอยู่ในมัทธิวบทที่ยี่สิบห้าใช่พี่น้องอ่านพี่น้องจะต้องแยกให้ออกชัดเจนไม่อย่างนั้นพี่น้องจะสับสนมากเลยว่าโลกนี้จะหมดไปเมื่อทำไมพระเยซูมาบนเมฆรับพวกเราแต่จริงๆไม่ใช่ครับไทม์ไลน์ในหนังสือวิวรณ์บอกชัดเจนเมื่อพระเยซูเสด็จมาก็จะมารับแต่พวกเรา เสร็จแล้วโลกนี้จะต้องเจอกับขันเจ็ดขันแตรเจ็ดแตรหลังจากนั้นพระเยซูถึงจะเสด็จมาบนม้าขาวมาจัดการกับใครมาจัดการกับ พวกสมุนของมังกรมังกรก็คือ ซาตานนั่นเองและลูกน้องของมันมีสองตัวสำคัญสำคัญก็คือแอนติไครสต์ตัวที่มาทำเลียนแบบพระเยซูที่เรากำลังจะพูดถึง ในหนังสือเล่มนี้ที่ตัวหน้าขยะแขยงตัวนั้นแหละเป็นลูกน้องของมังกรเรียกว่าแอนติไครสต์ แล้วก็ผู้พูดแทนพระเจ้าจอมปลอมลูกน้องของมันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นวันที่พระเยซูเสด็จกลับมาบนม้าขาวพร้อมกับพวกเราตอนนั้นแหละถึงจะมาจัดการพวกนี้ แล้วก็จัดการไอ้สองตัวนั้นก่อนทิ้งออกไปนอกโลกนะครับและจัดการกับมังกรคือซาตานขังมันไว้ล่ามโซ่มันขังในโลกนี้ หนึ่งพัน ปีพระองค์ก็มาจัดการใครจัดการกับคนอิสราเอลคนของพระองค์ตามที่พระเจ้าสัญญากับอับราฮัม เมื่อเสร็จเรียบร้อยพระองค์ก็มาจัดการกับมังกร หนึ่งพัน ปีนั้นก็ผ่านไปพวกเราก็จะอยู่ตรง หนึ่งพัน ปีรับรางวัลและก็นั่งครองบัลลังก์ร่วมกับพระคริสต์ตัดสินคนในโลกนี้ที่ หนึ่งพัน ปีนั้นและเมื่อครบ หนึ่งพัน ปีพระเยซูก็คืนทุกสิ่งทุกอย่างให้กับพระเจ้าบัลลังก์สีขาวของพระเจ้าก็ลงมา พระองค์ก็เข้าสู่การพิพากษาคนในโลกนี้ คนในโลกนี้ที่ตายไปก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะฟื้นขึ้นหลังจาก หนึ่งพัน ปี เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะบอกว่าไม่มี หนึ่งพัน ปี แล้วคนพวกนี้มาฟื้นตอนที่พระเยซูเสด็จมาบนเมฆ คุณก็กำลังทำให้ไทม์ไลน์ที่มีอยู่ในหนังสือวิวรณ์ผิดเพี้ยนไปหมดเลย ระวังให้ดีหนังสือวิวรณ์บอกใครเพิ่ม ทำไมครับ ภัยพิบัติในเล่มนั้นก็จะเพิ่มให้กับคนนั้น ใครลด คนนั้นก็จะไม่ได้กินต้นไม้แห่งชีวิต ก็คือตกนรกนั่นเอง ระวังให้ดีนะ หนังสือวิวรณ์ไม่ใช่หนังสือเอามาให้พวกคุณทำเล่นๆนะ ใช่ อ่านให้ดีๆ ทำความเข้าใจให้ดีๆ แล้วสอนให้ถูกๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นหนังสือวิวรณ์เนี่ยนะครับ พูดถึงในหนังสือ เทสโลนิกา มัทธิว มาระโก ลูกา พูดถึงเยอะแยะเลยในหนังสือพระคัมภีร์ ที่อยู่ในหนังสือวิวรณ์ ไทม์ไลน์ของหนังสือวิวรณ์ มาขยายอยู่ในหนังสือพวกนี้แปลกนะ เทสโลนิกาเขียนเนี่ยนะครับ มัทธิว มาระโก ลูกาอะไรพวกนี้ก็ยังไม่ได้เขียน วิวรณ์ก็ยังไม่ได้เขียน แต่เปาโลเขาสามารถมองเห็นสิ่งที่พระองค์จะเปิดเผยให้เห็นในหนังสือวิวรณ์ หรือในหนังสือมัทธิว มาระโก ลูกาได้ เก่งไหมอ่า เพราะว่าเขาเขียนหนังสือเล่มนี้ก่อน ยังไม่มีหนังสือมัทธิว มาระโก ลูกาที่พวกเราอ่านกันเลย เพราะฉะนั้นเทสโลนิกานี้จึงเป็นหนังสือแรกๆเลยนะครับ มาดูว่าเขาเก่งขนาดไหน แล้วเขาเอาความรู้นี้มาจากไหน ก็แน่นอนมาจากพระเยซู พระเยซูสอนเขาโดยตรงเขาบอกแล้ว พระเยซูก็เลยบอกให้เขารู้ว่านี่นะ เรื่องที่พระเยซูคริสต์จะกลับมาเนี่ยมารับเราเนี่ย และพวกอ่ะและที่พวกเราจะได้มาชุมนุมกันกับพระองค์นั่นน่ะนะ เปลี่ยนเป็นกายทิพย์อะจำได้ไหม ขออย่าได้ตกใจหรือวุ่นวายใจไปเลยนะเมื่อมีคำพยากรณ์คำพูดหรือจดหมายที่อ้างว่ามาจากพวกเราที่บอกว่าวันขององค์เจ้าชีวิตมาถึงแล้ว อย่าให้ใครหลอกเอาไม่ว่าเขาจะมาไม้ไหนก็ตาม ที่เราพูดอย่างนี้ก็เพราะว่าวันขององค์เจ้าชีวิตยังจะยังไม่มา จนกว่าจะมีการทรยศต่อพระเจ้าครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นก่อน และคนชั่วร้ายคนนั้นจะปรากฏตัวขึ้น จุดหมายปลายทางของมันคือนรกมันจะต่อต้านและจะยกย่องตัวมันเองขึ้นเหนือทุกสิ่งทุกอย่างที่คนเรียกว่าพระเจ้าหรืออะไรก็ตามที่คนบูชากัน มันจะทำถึงขนาดที่ว่าเข้าไปในวิหารของพระเจ้าและขึ้นไปนั่งอยู่บนบัลลังก์และป่าประกาศว่ามันเองคือพระเจ้า โอเค อันนี้แหละหัวใจสำคัญ ทุกวันนี้เนี่ยนะ คริสเตียนชอบบอกว่าระวังให้ดีนะ ระวังให้ดี เดี๋ยวพระองค์จะกลับมาเหมือนโจรหรือขโมย คืนนี้แหละพระองค์จะกลับมา จริงๆ พระองค์ยังไม่กลับมา ในมัทธิวบทที่ยี่สิบสี่พูดเรื่องเดียวกัน พระเยซูพูดเอง บอกว่าเมื่อศิษย์มาถามพระองค์เกี่ยวกับวิหารที่สวยงามมาก พระองค์บอกว่า เออ เดี๋ยวมันก็จะถูกพังทลายหมดแล้ว อันนั้นถูกพังทลายในปีคศเจ็ดสิบ โดยโรม โดยอาทหารของโรมันมาบุกล้อม เยรูซาเล็มแล้วก็ทำลายในปีคศเจ็ดสิบไม่เหลือเลยไม่ไม่เหลือหินสักก้อนหนึ่งให้ซ้อนทับกันเหมือนกับที่พระเยซูทำนายเปี้ยในมัทธิวบทที่ยี่สิบสี่แต่นั่นก็ยังไม่ใช่วันสุดท้ายของโลกครับที่หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าสิ่งที่พระองค์ทำนายเนี่ยเกิดขึ้นแล้วในปีคศเจ็ดสิบเพราะฉะนั้นหนังสือวิวรณ์ก็เลยจบแล้วในปีคศเจ็ดสิบซึ่งเป็นไปไม่ได้ไทม์ไลน์มันไม่ได้พี่น้องอ่ะถูกต้องแล้วมันอาจจะมีซ้อนๆกันอยู่ก็คือในหนังสือลูกาจะบอกชัดเจนว่า อ่ะเมื่อเยรูซาเล็มถูกล้อมเนี่ยนะครับมันก็จะมีหน้าตาคล้ายกันมากเลยกับวันที่พระเยซูทำไมครับจะเสด็จกลับมาคนก็เลยเข้าใจผิดว่านั่นแหละ เรื่องที่พระเยซูพูดในมัทธิวบทที่ยี่สิบสี่ก็เกิดขึ้นแล้วในตอนที่เยรูซาเล็มถูกล้อมในปีคศเจ็ดสิบซึ่งเป็นไปไม่ได้เมื่อคุณอ่านหนังสือดีๆคุณจะเห็นว่ามันคนละเรื่องเพราะฉะนั้นสิ่งที่พระเยซูบอกในมัทธิวบทที่ยี่สิบสี่ใช่แล้วมันจะเกิดเรื่องเขามาถามสามเรื่องเรื่องอันนี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่คือเยรูซาเล็มจะถูกทำลายเมื่อไหร่สองอาจารย์จะกลับมาเมื่อไหร่แล้วก็สามวันสิ้นยุคจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่มันมีสามคำถามอยู่ที่นั่นในมัทธิวบทที่ยี่สิบสี่ข้อสามก็ไปอ่านสิทธิถามพระองค์อย่างนั้นพระองค์ก็บอกว่าระวังให้ดีอย่าให้คนหลอกนะอันที่หนึ่งจะเกิดม้าขาวม้าขาวคืออะไร Antichrist ก็คือ พระคริสต์จอมปลอมแล้วก็อันม้าตัวที่สองคือม้าสีแดงเพลิงจะเกิดสงครามม้าตัวที่สามก็คือม้าสีอะไรม้าสีดำก็จะเกิดกันดารอาหารตัวที่สี่ม้าสีซีดก็จะเกิดอะไรแผ่นดินไหวโรคระบาดกันดารอาหารอะไรภัยพิบัติและความตายสงครามมีไหมโรคระบาดมีไหมโควิด แผ่นดินไหวมีไหมสงครามข้างๆบ้านเรามีไหมทั้งหมดนี้จะเป็นการเตือนก่อนคลอดลูกแต่พระองค์ยังไม่เสด็จมาแต่พระองค์จะเสด็จมาหลังจากที่อะไรตัวที่น่าขยะแขยงจะเข้าไปนั่ง อยู่ในวิหารและทำตัวเป็นพระเจ้าเหมือนกับที่หนังสือดานีเอลผู้พูดแทนพระเจ้าได้พูดไว้แล้วหนังสือดานีเอลเนี่ยนะครับก็พูดไว้แล้วในบทที่เก้าข้อยี่สิบเจ็ดไปอ่านว่า ไอ้ตัวหน้าขยะแขยงเนี่ยนะครับมันจะมาแทน มันจะมาทำตัวเป็นพระเจ้าเข้าไปนั่งอยู่ในวิหารกลางสัปดาห์ก็คือ อาทิตย์สุดท้ายเจ็ดอาทิตย์เนี่ยในหนังสือดานีเอลต้องไปอ่านนะมันละเอียดมาก กลางสัปดาห์ก็คือสามปีครึ่งหน้าสามปีครึ่งหลังสามปีครึ่งตรงกลางเนี่ยคือวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดเทศกาลเป่าแตร ไอแอนติคริสต์ตัวนี้สิ่งที่ตัวหน้าขยะแขยงมันจะเข้าไปนั่ง เสร็จแล้วมันก็จะข่มเหงคริสเตียนอย่างหนักสามปีครึ่งแต่เพราะพระเยซูเห็นกับคนของพระองค์ว่าจะทนไม่ไหวพระองค์ก็เลยย่นเวลานั้นให้สั้นลงจนถึงวันที่เท่าไหร่ครับวันที่สิบเดือนเจ็ดก็คือเทศกาลอะไรลบล้างหนี้ The Day of Atonement แต่จะต้องเป็นปีที่ห้าสิบ ทำไมถึงต้องเป็นปีที่ห้าสิบเพราะว่า เมื่อ ลบล้างหนี้สี่สิบเก้าครั้งแล้วลบล้างหนี้ครั้งที่ห้าสิบปีที่ห้าสิบนั่นแหละนะทุกอย่างที่เราขายไป หรือเราเป็นหนี้เราจะได้กลับคืนมาหมดเหมือนกับที่พระองค์เสด็จกลับมาและวันนั้น ก็จะมีเสียงแตรสุดท้ายเพราะฉะนั้นคนเข้าใจผิดนึกว่าจะมาวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดเทศกาลเป่าแตรแต่จริงๆไม่ใช่พระองค์จะเสด็จมาในวันที่เจ็ด ไอ้วันที่สิบเดือนเจ็ดเทศกาลอะไรลบล้างหนี้เพราะว่าแตรสุดท้ายจะเป่าในวันนั้นและวันนั้นพระเยซูจะมารับเราหนี้ทั้งหมดที่เรามี ก็จะคืนกลับมาเหมือนเดิมเข้าใจไหมเพราะฉะนั้น สิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นก่อนก็คืออะไรตัวหน้าขยะแขยงตัวนั้นต้องเข้าไปอยู่ในวิหารก่อนเพราะเวลานั้นเกิดความทุกข์ยากอย่างใหญ่หลวงชนิดไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนและจะไม่มีในอนาคตยิ่งกว่านั้นถ้าพระเจ้าไม่ตัดสินใจย่นย่อเวลานั้นให้สั้นลงก็จะไม่มีใครรอดชีวิตเลยแต่เพราะพระองค์เห็นแก่คนที่พระองค์เลือกไว้พระองค์จึงย่นเวลานั้นให้สั้นลงเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นสั้นลงจากสามปีครึ่งเป็นเท่าไหร่เป็นสิบวันแต่จริงๆสิบวันนั้นมันเป็นสัญลักษณ์แต่ให้รู้ว่ามันตรงกับวันอะไรวันเทศกาล ลบล้างหนี้โอเคทีนี้ก่อนที่พระองค์จะเสด็จมาเมื่อบุตรมนุษย์มาเนี่ยนะปรากฏตัวฟ้าก็จะแลบจากข้างซ้าย ฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งไม่ต้องกลัวคนจะมาหลอกเลยไม่มีทางหลอกได้วันนั้นเนี่ยนะวันเป็นวันแห่งความทุกข์ยากสิ้นสุดลงเนี่ยนะครับดวงอาทิตย์จะมืดมิดดวงจันทร์จะไม่ส่องแสงดวงดาวจะร่วงหล่นจากฟ้าผู้มีอำนาจในฟ้าสวรรค์จะสั่นคลอนวันนั้นแหละถึงจะรู้ว่าบุตรมนุษย์กำลังจะมาประชาชนบนโลกจะล้อมบุตรมนุษย์มาบนเมฆ แล้วก็มาด้วยฤทธิ์อำนาจอันยิ่งใหญ่บารมีอันเจิดจ้าและพระองค์จะส่งทูตของพระองค์ออกไปด้วยเสียงแตรอันดังพวกทูตจะรวบรวมคนที่พระองค์เลือกไว้แล้วเห็นไหมพวกเราเท่านั้น in Christ Jesus จากทั่วทุกทิศจากขอบฟ้าด้านหนึ่งไปอีกขอบฟ้าด้านหนึ่งเพราะฉะนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่พระองค์มาและจะมาเลือกคนทั้งโลกไปและสิ้นสุดโลกนี้ไม่ใช่นั่นไม่ใช่ไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นในหนังสือวิวรณ์ซึ่งเปาโลเองเขาก็รู้ในหนังสือเทสโลนิกาเรื่องที่เมื่อกี้อ่านอยู่ในหนังสือมัทธิวยี่สิบสี่นะตอนที่เขียนหนังสือเทสโลนิกาเนี่ยนะมัทธิวยี่สิบสี่ยังไม่เขียนเลยนะแสดงว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้าบอกเขา เพื่อให้รู้ โดยเฉพาะเปาโลก็เลยเอามาบอกเราเขาบอกว่าอะไรบอกว่า บอกให้รู้ก่อนนะ เราบอกอย่างนี้เพราะว่าวันขององค์เจ้าชีวิตจะยังไม่มาจนกว่าจะมีการทรยศต่อพระเจ้าครั้งยิ่งใหญ่และคนชั่วร้ายคนนั้นจะมาปรากฏตัวจุดหมายปลายทางของมันคือนรกก็คือไปอ่านหนังสือวิวรณ์สิบเก้าได้เลยที่พระเจ้ามาจัดการคนพวกนี้แล้วก็มันจะยกย่องตัวเองเหนือทุกสิ่งทุกอย่างที่คนเรียกว่าพระเจ้าก็คือมาทำตัวเป็นพระเจ้าเลยจริงๆหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับอยู่ในหนังสือวิวรณ์เนี่ยนะครับที่ชัดเจนเนี่ยนะครับที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับก็อยู่ในหนังสือวิวรณ์อยู่เดี๋ยวเราจะไปดูหนังสือวิวรณ์บทที่สิบสามกันนะอ่ะก่อนที่จะไปถึงบทที่สิบสามนี่ผมจะอ่านจะอ่านเพิ่มเติมก่อนก็คือว่าอะไรจำได้ไหมผมพูดถึงเรื่องนี้บ่อยๆ ตอนที่ผมยังอยู่กับพวกคุณตอนนี้มีสิ่งหนึ่งที่เหนี่ยวรั้งมันไว้เพื่อให้มันเพื่อให้มันปรากฏตัวออกมาในเวลาที่เหมาะสมนะครับและพวกคุณก็รู้แล้วว่าสิ่งนั้นคืออะไรสิ่งที่เหนี่ยวรั้งคืออะไรที่เราพูดอย่างนี้ก็เพราะพลังความชั่วอันลึกลับนี้ก็ได้ทำงานอยู่ในโลกนี้แล้วแต่มีผู้หนึ่งที่กำลังล้างตัวมันอยู่และจะล้างต่อไปจนกว่าผู้ล้างนี้จะไม่อยู่ แล้วคนชั่วร้ายนั้นก็จะปรากฏตัวออกมาพระเยซูจะฆ่ามันด้วยลมหายใจจากปากของพระองค์เมื่อพระองค์กลับมาครั้งยิ่งใหญ่อันนี้ครั้งที่สอง ไม่ใช่ครั้งแรกนะเมื่อพระองค์กลับมาบนเมฆครั้งแรกมารับพวกเราครั้งที่สองจะกลับมาบนม้าขาวและมาจัดการกับพวกนี้เมื่อพระองค์กลับมาครั้งยิ่งใหญ่นี่หมายถึงครั้งที่สองมาบนม้าขาวนะอ่านแล้วต้องเข้าใจนะและพระองค์ก็จะทำลายล้างมันพวกนี้จนสิ้นซากเพราะตอนที่พระองค์มาบนเมฆไม่ได้มาทำลายพวกนี้นะ พระองค์มารับพวกเรากลับไปอยู่กับพระองค์นั่นเป็นเป้าหมายคนชั่วร้ายนี้เมื่อมาก็ใช้อำนาจของซาตานพร้อมกับทำอิทธิฤทธิสัญญาณสำคัญและปาฏิหาริย์ที่ดูเหมือนมาจากพระเจ้าแต่ความจริงมาจากซาตานมันจะใช้รูปแบบอื่นๆอีกมากมายในการหลอกลวงคนที่กำลังหลงหายพวกนี้หลงหายก็เพราะไม่ยอมรับความจริงความจริงก็คือพระเยซูคริสต์และข่าวดีของพระองค์พวกนี้ไม่ยอมรับข่าวดีก็เลยตกไปเป็น เครื่องมือของพวกมัน ซึ่งความจริงที่จะช่วยพวกเขาให้รอดก็คือพระเยซูคริสต์และข่าวดีนั่นเองเพราะเขาไม่รักความจริงอย่างนี้พระเจ้าก็เลยอ่าปล่อยให้เห็นผิดเป็นชอบเพื่อจะได้หลงเชื่อในสิ่งที่ผิด พระองค์ไม่เคยบังคับใครบอกแล้วถ้าคุณไม่เชื่อข่าวดีก็เรื่องของคุณพระองค์ก็ปล่อยคุณไปนะอยากทำชั่วก็เชิญพระองค์ก็ไม่บังคับนะเพราะว่าพระองค์เป็นพระเจ้าแห่งความรัก สร้างเรามาไม่เป็นโรบอทไม่ได้เป็นหุ่นยนต์มีความคิดจิตให้จิตมาที่จะคิดได้แต่ถ้าเกิดคุณเลือกที่จะไม่เชื่อก็ช่วยไม่ได้นะครับพระองค์จะลงโทษพวกเขาที่ไม่ยอมเชื่อความจริงแต่กลับไปสนุกสนานกับความเชื่อจะถูกลงโทษนะครับเพราะฉะนั้นให้ระวังให้ดี เขาบอกว่าพี่น้องทั้งหลายอองค์เจ้าชีวิตรักพวกคุณพระเจ้าได้เลือกพวกคุณไว้แล้วตั้งแต่เริ่มต้นเพื่อให้มารับความรอดผ่านทางข่าวดีที่พวกคุณรอดก็เพราะว่าคุณเชื่อในความจริงและพระวิญญาณก็ได้ทำให้คุณบริสุทธิ์พวกคุณรอดผ่านทางข่าวดีที่เราได้ประกาศพระเจ้าได้เรียกให้พวกคุณมารับความรอดนั้นก็เพื่อพวกคุณจะได้มีส่วนร่วมในเกียรติของพระเยซูคริสต์ของเราเห็นไหมครับดังนั้นพี่น้องทั้งหลายให้ตั้งมั่นคงและยึดมั่นในคำสอนที่ได้ตกทอดมาถึงคุณไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือจดหมายจากเราก็ตามเรามีกำลังใจที่ไม่มีวันสิ้นสุดและความหวังที่มั่นคงก็เพราะพระเจ้าเมตตาต่อเราขอให้พระเยซูคริสต์เจ้าและพระเจ้าพระบิดาของเราผู้ที่รักเราให้กำลังใจและให้พลังกับพวกคุณเพื่อคุณจะได้ทำและพูดในสิ่งที่ดีๆต่อไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตอนที่พระองค์จะเสด็จกลับมาและตัวที่ลังไว้นั่นคืออะไรอยากรู้ไหมตัวที่ลังไว้เนี่ยนะครับเป็นใครอย่างไรเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเราเราจะมาดูกันให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งในครั้งต่อไปดีไหมแต่ครั้งนี้ เดี๋ยวจะบอกให้รู้ว่าการกลับมาของพระเยซูบนเมฆเนี่ยนะครับ เพื่อมารับเราคริสเตียนก่อนเท่านั้นหลังจากนั้นคนในโลกนี้ยังอยู่ต่อไปจะต้องเจอกับแต่เจ็ดแต่ขันเจ็ดขันหลังจากนั้นพระเยซูถึงจะเสด็จมาบนม้าขาวเข้าใจไหมตอนนั้นแหละจะมาจัดการกับพวกนี้เหมือนกับที่กำลังพูดถึงว่าอะไรนะ อ่ะแล้วคนชั่วร้ายก็จะปรากฏตัวออกมาพระเยซูจะฆ่ามันด้วยลมหายใจเนี่ยนะทั้งหมดเนี่ยนะครับอยู่ในวิวรณ์บทที่สิบเก้าเดี๋ยวเรามาอ่านกันแล้วเราจะรู้ว่าไอ้ตัวที่เหนี่ยวรั้งไว้เนี่ย อยากรู้ไหมเป็นใครเออเดี๋ยวรอบหน้าครั้งต่อไปจะจะมาเฉลยกันว่าผู้ที่ รั้งไว้คือใครแต่ให้เรารู้ว่า พระเจ้าไม่เคยบังคับใครเลยพระองค์ให้พระเยซูมาตายบนกางเขนเป็นข่าวดีพระองค์ก็บอกว่าใครที่เชื่อในพระองค์นะใครที่เชื่อในแผนการนี้นะก็จะได้อยู่กับพระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์แต่ใครไม่เชื่อนะก็ไม่เป็นไรพระเจ้าก็ปล่อย ใช่พระองค์ไม่เคยบังคับใครเพราะพระองค์ให้จิตเรามาและจิตตัวนั้นแหละเป็นจิตที่เรียนรู้ได้จะเรียนรู้ชั่วเมื่อมองในโลกและจะเรียนรู้ดีเมื่อมองที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ชีวิตเรานำโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นพระเจ้าได้เลือกเราผ่านมาทางพระคุณผ่านมาทางข่าวดี ที่พระเยซูทำบนไม้กางเขนเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เอาแค่นี้ก่อนและเดี๋ยวพรุ่งนี้มาว่ากันต่อในเรื่องรายละเอียดของมันซึ่งในบทนี้มีรายละเอียดเยอะมากขอบคุณครับ